สวัสดีครับ เอาพี่แหววปวดเหี่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาสวัสดีครับผมเป็นไงครับรถตู้มา ครับรถตู้มาบ่ จะไปรับอันนั่นบ่
เรื่องหนาห้าง
จะไปรับปี03
เราไปสู้เรื่องหนาห้างตรงไหนแสดง
รถแท็กซี่บ่
รถเนี่ย
เป็นผีไหม
เอาเปลี่ยน
มาแม่ สายยายนี่แหละอันเดียวนะว่าสิครับ
เอาละครับสุดสายใย เอาหมูเจ้ากับมักของแปลกด้วยเนาะมักพี่บาพะนะว่า โอ้ย แสดงดีป่ะแม่ สุดยอดเลยเนาะ โอ้ยแม่มักสุดสายใยมักไก่แก้วหนามาเนาะ
ไปสู้เด็กน้อยญี่ปุ่น
ตอน เอามันแล้วซะเด้แม่ จ้างร้อยเหรียญล้าน
สวยเลยค่ะ
แม่คนละคนเลยเนาะแม่เนาะ
คนละคนเลย
วัดศรีประดล
แต่ละคนน่ะ
ปลาเสร็จแล้ว
แอมก็สวย
อันนี้ป๊อปแป๊ม
ปอมแปมแม่ อ๋อมแอมเข้าห้องน้ำอยู่
กำลังเดี๋ยวกันเรียนออกมาไข่กันหน่อย
เอาไปเสร็จละ โอ้นั่งอยู่ ป๋าสวัสดีครับ
เมื่อวานกลับมาเบิ้ง
ว่านมาเบิ่ง
เมื่อวานหนูไปเบิ้งอยู่อันสาขาโลตัสขอนแก่น
อ๋อโลตัส
เมสเซนเจอร์ไอโลตัสขอนแก่นแต่ว่าบ่ได้เข้ามาในนี่
มื้อนี้เอาเบิ่งอยู่นี่
วันนี้มาให้กำลังใจ
น้องมาแล้ว คุณน้องมาแล้วน้องไอ้นั่น
อีกแล้ว
น้ำแข็งบ่
แต่ว่าเจ้าของ
น้ำแข็งน้ำแข็งอยู่นะ ยังได้เบิ่งจักรอบแล้ว
ดูสามรอบแล้วค่ะ
สามรอบแล้ว เห็นไปแจกบัตรอยู่ แต่อยู่ อย่าง
เสริมไทยแล้วก็อยู่ เสริมไทยแล้วก็อยู่พยัคฆ์
ของบัตรมาจากของ มามีโอ้ เอามาแล้ว
งวดนี้จะมีอะไร
ดีใจที่ได้เห็นด่า
โอ้ยดีเก่ง
เราจะไม่ spoil นะคะทุกคนนี่
เออ ต้องให้ไปดูเอง
มาอยู่บ้านเกิดเจ้าของนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องขอนแก่นต้องได้เบิ่งกันอย่างม่วนซื่นนะคะเป็นสาวขอนแก่น ฝากพี่น้องสู่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ฝากไปถึงคนคุยเก่าผู้บ่าวเก่า
เฮ้ย
ผู้บ่าวใหม่
เออ
คนที่กำลังที่ของมาใหม่เด้อค่ะขันว่าไม่อย่างเทศนะคะกับมาเบิ่งหนังคายอ้อนะคะ
อันว่าแบบเมื่อวานนี้เนี่ยอันรถติดติดเอียงก็เลย
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่าหยังสิเกิดขึ้น พี่น้อง อย่าลืมมาเบิ่งหนังคายอ้อเด้อค่ะ เด้อ
สุดยอดนะครับนี่แหละคำแพงตัวจริงเสียงจริง
เราต้องไปแทรกซึมทุกพื้นที่นะคะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะดิฉันขอพูดไปตรงนี้เลยนะคะ
อ๋อ
แม่ค่ะขันเขาไปอยู่ในใจเขาแล้วมันเจ็บก็เขาลงหนังมาเบิ่งหนังคายออกค่ะ
คำแพงนะครับสุดยอด
พี่นาโรงพยาบาล
โอ้โอ้มาแล้วเว้ย
สสเพื่อรักนะคะเพื่อรักนะคะน้องเบลนะคะ
ใจนะครับ
นี่นะคะ
พี่น้องผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งเราจะเอ็นดูมากคำแพงนะครับจะเอ็นดูเขามากนะครับแต่ว่าผู้ใดผู้ที่ถือแต่ซักที่สุดคืออีเหลียว
โอ้โอ้
พี่น้องที่เอ็นดูคำแพงแต่ว่าอีซักอีเหลียว
ไปของน้
พี่แววของน
มาหรอบอกค่ะ
มาแล้ว
ำยาก อย่าไปของน้ำเขาเลย
อะไรนะคะ แต่ว่าอยาก ได้เดี๋ยว นักแสดง เยอะอยู่พี่เนทพี่ออกแบบพี่ตา เยอะ เยอะมาก
มันมีกี่รอบ มันเห็นที่ไหนมีหกรอบเลย พอที่เจ้าแค่9 รอบ9 รอบ
ก็ไม่ได้บ้านสารนะแม่คนที่มาว่าคือ FC แฟนคลับแต่ว่ามันไม่ได้ส่งแจก คนที่ไปดูหนังที่ว่าเข้าเต็มโรง เขาไม่ได้รู้ว่าดูสบายเลยเหมือนเขาตั้งใจจะไปซื้อบัตรแต่เราอะไปแจกเขาพอดี มันก็เลยเป็นเหมือนสมนาคุณเขาว่าเออเขาตั้งใจมาดูไทยเพราะเราก็เลยแจก คือสุ่มไปตอนที่หนูไปสุ่ม คนกับไปถามเขาเลย
แจกเข้ากับแบบสื่อมาแจก
เนี่ยซื้อมาแจกครับก็ได้แค่แจกเองพูดแล้วพี่น้องเบิ้งหุ่นก็ได้ ให้ภาพของเลยครับให้ภาพของครับ
พี่น้องหลายคนเพิ่น
สระแอหอหีบว่าแหวนจัตตาวา กับว่าแหวน
อันก็เหมาเพิ่นตอนนี้รอบเหมาเขาออกวัดแล้ว
ใช่ใช่ใช่รอบเหมานี่ใจเย็นๆครับ เราต้องสนับสนุนกันก่อน
ครับ
เราต้องสนับสนุนก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปสุ่มแจกที่ไหนที่เราเหมาแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นรอบให้ พี่น้องสนับสนุนกันก่อน
ที่บูลลี่ว่าหนังนั่น อันในทุน ซื้อให้ไปเบิ้ง
โอ้ย
ตอนนี้ซื้อให้ไปเบิ้งยังบ่พอ500,000 บาทที่พี่น้องเมามาน่ะ
เพิ่นสิแจกบัตรฟรีแล้วค่ะเพิ่นมานั่งถามกซแกแซแล้วค่ะตอนนี้
เบอร์
ให้แจกได้ป่ะค่ะหัวหน้า
อันนี้ของผู้ใด
อันนี้ของทีมงานพี่ๆเขามาแจก บัตรฟรีค่ะ
เดี๋ยว อันนี้รอบใดเนี่ย
รอบ11
รอบนั้น
อันนี้11คือจากที่ไหนครับ
11
เอาอันนี้
เหมาไปรถแล้วครับ
บ่
ครับผม
โอ้เดี๋ยววัดเราที่ไหนเรา
จักเดี๋ยว
ครับ
โอ้โหถามบอลพี่ครับรอบ11เนี่ยก็11
เอาบ่
ใช่ครับ
เดี๋ยว ต้องถามผู้ใดมั้ย อันนี้จากสามรอบ
น้องคืออะไรอยู่ในต้นบัตรเรื่องเดียวไอ้แมวกับว่า
รู้สึกว่าช่วงนี้คำก้มก็หลายเลยนะ ว่า ไม่บอกจะมีพันไหน
ผู้สาวที่อายว่าเขา
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนไปขึ้นให้มันแบบปองก่อน
ผู้สาวที่อายว่า เขาว่าอายรอน่ะเขาเรียกว่าเบิ่งหนังคลายออกคือหนองโบราณ
แม่งกันดีเลยครับแม่
ขึ้นไปบอกไม่ต้องขึ้นไปต้อง
ผู้สาวที่อายเคยมีแห้งอ่ะก็เบิ่งความแห้งคือหนองโบราณ
นี่ ว่าแค่นี้บอกถึงปกติสิบอกมาถึง ฝากน้ำครับพี่น้อง
คิดบอกแล้ว
คิดบอกแล้ว
เบิ่แล้วเบิ่แล้ว คำคมไม่มีหน้าตาดีไปวันๆค่ะ
ยังไงทุกใจอยู่เป็นคนแรกที่เห็นผีในเรื่องพี่น้อง
รู้สึกภูมิใจนะคะ
ภูมิใจเรื่องที่เป็นสี
ภูมิใจ
ภูมิใจมากเลย
ภูมิใจมัน AI อ่านแล้ว
แล้วนะตลก
ให้หนูเป็นนางเอก
เอานี่เด้ พ่อการชัย
เอาอย่างไรพี่น้อง
ลำเพลินโชว์ขาดตลกบ่แม่นบ่
พี่น้องนะคะ คือทีมงานของเรานะคะ ทีมงานคายอ้อของเราอยากจะไปในทุกๆพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะคะ ทางกรุงเทพ ทางโซนอีสานนะคะ ทางภาคเหนือเราก็จะไปนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูนะคะ อยากฝากทุกคนให้เปิดใจให้กับหนังคายอ้อด้วยนะคะ
แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้พิเศษเพราะว่าอยู่นี่เป็นขอนแก่นบ้านเกิดน้องเบล
เป็นบ้านเกิดเขา